สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ศิรินะคะ พาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ วันนี้ เราจะมาทำ เมนูกล้วยบวชชี นะหรือบวชชีกล้วย นะบวชชีกล้วยน้ำว้านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ จะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ว่า เราจะทำอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยนะเราก็จะเอากล้วยเนี่ย ไปแช่น้ำเกลือนะเอาไปแช่น้ำเกลือ เราก็จะนำกล้วยมาปอกเปลือกก่อนนะคะ นำกล้วยมาปอกเปลือกออกแล้วก็หั่นลูกหนึ่งให้เป็น4ชิ้น นะ เนี่ยปอกเปลือกแล้วเสร็จแล้วเราจะหั่น ผ่าครึ่งนะคะแล้วก็หั่นเป็น4ชิ้นประมาณนี้แล้วก็แช่น้ำเกลือ น้ำเกลือก็เราก็จะใช้เกลือ1ช้อนเกลือป่นเนี่ยนะคะเกลือแกง1ช้อน ก็มีน้ำสัก2ลิตรนะใส่ลงไปน้ำเปล่า ใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา แช่ นะเอากล้วยลงไปแช่ แช่ไว้ประมาณ10นาทีนะเพื่อนๆนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกรองน้ำเอา กรองน้ำออกให้กล้วยสะเด็ดน้ำแล้วก็ค่อยขึ้นไปต้มนะคะเพื่อน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ที่ กล้วยที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะ เดี๋ยวเราจะ กรองออกให้สะเด็ดน้ำนะคะเพื่อนๆเราต้องกรองเอาน้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำหนึ่งน้ำ ค่ะ เนี่ยนะคะดูกล้วยก็จะสีก็จะขาวนะคะจะไม่ดำนะคะเพื่อน อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับของไม่ได้มีอะไรมากนะจากครัวพี่ศิริเนาะไม่ได้มีอะไรเยอะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแต่ก็ทำให้ดู อาหารของเราน่ารับทานนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยมันก็จะไม่ดำเห็นไหมคะ ขาวสวยเวลาเราเอาไป ทำ ต้มแกงบวชแล้วเนี่ยมันก็เนื้อของกล้วยมันก็จะขาวๆน้ำกะทิก็จะขาว ค่ะ นี่เราก็จะล้างน้ำนะคะเพื่อนล้างน้ำเปล่านะคะ ล้างน้ำเปล่าล้างทิ้งหนึ่งน้ำนะคะ ก็จะตั้งเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะเราก็กรองน้ำออกหมดแล้วเราก็ตั้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ สักครู่แล้วเราก็ค่อยไปต้ม เราค่อยเอาขึ้นต้ม เดี๋ยวเราจะมาคั้นกะทิกันเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ เป็นมะพร้าวที่เรา ซื้อมาแบบขูดนะ เราจะมาคั้นเองนะ นี่เราเติมน้ำลงไปเนี่ยเป็นน้ำร้อนนะ ใช้น้ำร้อนเพราะว่าอากาศเย็นเราก็ใช้น้ำร้อนมาคั้นนะ ใช้น้ำร้อนมาคั้นเพื่อที่กะทิเนี่ย ที่ อยู่ในเนื้อของมะพร้าวเนี่ยจะได้ละลายออกมาได้เยอะขึ้นนะ เราก็ใช้น้ำร้อน เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำก่อนแล้วค่อยบีบ ต้องขออนุญาตใช้มือนะเพื่อน มือก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อน เพราะว่าน้ำมันร้อน เดี๋ยว น่าจะต้องผสมน้ำเย็นลงไปให้อุ่นนิดนึง เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนที่เสร็จแล้วนี่นะคะ คั้นเสร็จแล้ว นะ คั้นเสร็จแล้วอันนี้เป็นน้ำหัวกะทิเลยนะคะ คั้นเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะนำขึ้นตั้งไฟเลย เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟเลยนะคะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ นี่เราตั้งไฟไว้แล้วนะคะ ตอนนี้กะทิก็เดือดแล้ว กะทิเริ่มเดือดแล้ว แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะใส่ใบเตยนะ ใบเตยเราใส่ลงไปเลย จะได้หอมๆ ใส่เกลือนะเพื่อน ใช้เกลือ1ช้อนนะคะ เกลือป่นหรือเกลือแกงก็ได้นะคะ ใส่ลงไป1ช้อน แต่พี่สิริ ครัวพี่ศิริใช้ เป็นดอกเกลือนะเพื่อนจะได้อร่อย แล้วก็ใส่กล้วยลงไปเลย กล้วยเราก็ใส่ลงไปรอให้เดือดนะคะ เราก็ต้องใช้ไฟกลางนะคะ ตอนนี้นะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางค่อยๆตุ๋น ค่อยๆต้มไปนะ กะทิจะได้ไม่แตกฟูนะ กะทิเนื้อกะทิก็จะเนียนสวย ถ้าเราใช้ไฟกลางนะคะเพื่อนๆ เคล็ดลับนะคะ แนะนำให้เพื่อนใช้ไฟกลาง ค่อยๆต้มนะ ค่อยๆต้มไป เพื่อที่กะทิเนี่ยจะไม่แตกฟูนะ ไม่เป็นก้อน ก็จะทำให้ ความหอมของใบเตยนะคะจะค่อยๆระเหยละลายลงไปอยู่ในเนื้อกล้วยนะพอเวลาเราทาน เนื้อกล้วยเข้าไปเราก็จะได้กลิ่นหอมของใบเตยนะ ก็จะทำให้รู้สึกรสชาติอร่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วเราก็จะต้มไปประมาณ10นาที มาดูนี่นะคะ10นาทีละ ดูนะคะ เนื้อของกะทิเนี่ยจะขาวเนียนเห็นไหมคะ ขาวเนียน สวย ตอนนี้ก็หอมกลิ่นใบเตยนะคะเพื่อนหอม เดี๋ยวเราจะปรุงรสเลยนะคะ เราใส่น้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะ เพื่อนๆน้ำตาลมะพร้าวเราจะใช้ประมาณ1ทัพพี นี่นะคะใส่ไปเลย แล้วก็ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะเพื่อนเพื่อ จะทำให้เนื้อกะทิเราออกเป็นสีขาวนะ ค่ะเราใช้ทั้งน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ใช้น้ำตาลทรายด้วยเพื่อจะให้ความหวานเนี่ยเป็นความหวานที่หอมนุ่มนะคะ หอมนุ่มละมุนเวลาทานก็จะอร่อยนะ ค่ะ เนื้อกะทิสวยมากเลยนะคะหอมกลิ่นใบเตย นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะต้มต่อไป จนอีกประมาณ10นาทีเหมือนกันให้เนื้อของกล้วยเนี่ย เริ่มบานเริ่มนิ่มนะคะสังเกตเนื้อกล้วยนะคะเนื้อกล้วยจะขาวสวยเห็นไหมคะเพื่อน เนี่ยเนื่องจากที่เราเอาไปแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ แช่น้ำเกลือ พอนำมาต้มเนี่ยมันก็จะเนื้อก็จะสวยอย่างนี้นะคะเพื่อนจะไม่ดำ ถ้าบางบ้านมีใช้เป็นน้ำปูนใสก็ได้แต่ถ้าเราไม่มีน้ำปูนใสเราก็ใช้ น้ำเกลือแช่เอาไว้ก็ได้นะคะเพื่อนนะ ได้เหมือนกันค่ะ เนื้อกล้วยก็ไม่เละนะคะเนื้อก็เกลือเนี่ย จะไปรัดเนื้อกล้วยให้เนื้อกล้วยเนี่ย มีความแน่นเหนียวนะคะเพื่อนๆตอนที่แช่ไว้นะ เดี๋ยวเราขออนุญาตชิมนิดนึงนะคะว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง เราต้องเน้นให้หวานนิดนึง ให้ออกหวาน ทำหวานเติมน้ำตาลหน่อยนะคะเพื่อนเติมน้ำตาลลงไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดเค็มนิดนึง เพื่อจะได้ออกรสชาติหวานมันนะ หวานมันเราต้องเอาเค็มตัดนิดนึง เนื้อกล้วยสวยมากเลย สวยขาว น่าทาน เนื้อกะทิก็ขาวสวย ไม่ต้องไปผสมนมสดหรืออะไรทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆใช้ไฟกลางนะคะ เปิดไฟนะคะ เปิดไฟเปิดแก๊สเนี่ยใช้ความร้อนระดับกลางนะคะ ระดับกลางไปเรื่อยๆ แล้วก็ เราก็จะทำให้เนื้อกะทิเราเนี่ยไม่แตกเป็นก้อน ไม่แตกฟูมันนะ เนื้อกะทิเราก็จะเนื้อเนียนๆ น้ำเนียนๆแบบนี้ นะคะ ทำให้น่าทาน นะคะ เดี๋ยวเราเติมหวานลงไป ต้องตัดด้วยเกลือนะคะ เกลือลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนเท่านั้นนะคะ จะทำให้รสชาติออกหวานมันนะคะเพื่อน เคล็ดลับตรงนี้นะสำหรับการทำ แกงบวดชีกล้วยนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆ จะนำไปทำ กินทำขายนะคะ เคล็ดลับการทำขายก็ดีนะคะ เพราะว่าเนื้อกะทิเนี่ยจะเนียนสวยนะคะ จะเนียนสวย นะ ก็ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่รับชมนะคะ รับชมแล้วมีสาระประโยชน์ก็ลองเอาไปดัดแปลงใช้ดูนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็ ถ้าท่านชอบแล้วก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้พี่ศิริด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชม เมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะต้มต่อไปประมาณ 10 นาทีนะ เนื้อกล้วยก็จะบานนิ่มนะคะ จะบานนิ่ม แล้วก็จะ ได้รับ ซึมความหอมของใบเตยนะคะ เข้าไปในเนื้อกล้วยเวลาสุกเราทานแล้วก็จะหอมอร่อย เราใช้ไฟกลางต้มไปนิดๆนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเดือดนิดๆนะคะ เวลาปิดฝาก็ไม่ต้องปิดทั้งหมดนะคะ ถ้าปิดฝาทั้งหมดนี่กะทิมันจะฟู พอกะทิฟูแล้วจะทำให้กะทิแตกมันเป็นก้อนไม่สวย ปิดฝาไว้แต่ว่าเราจะปิดไว้แค่ครึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะ เราจะมาดูเนื้อกะทิแล้วก็เนื้อกล้วยกัน ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ผ่านไป10 นาทีนะคะเนี่ย เนื้อกล้วยกับกะทิเนียนสวย เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สวยงามค่ะ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับกล้วยบวชชีของครัวพี่ศิรินะคะ พร้อมเสิร์ฟ ใครหิวก็แวะมาทานได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไปทานด้วยกันเลยนะคะ สำหรับแกงบวชกล้วยบวชชีวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์สำหรับเมนูอร่อยๆของวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ